ซึ่งมีทั้งกรรมดีแล้วก็ กรรมเลว ถ้าเป็นกรรมดี พอมาเราเจอกันมันก็เกื้อกูลกันส่งเสริมกันไปในทางที่ดี จิตก็พลอยมีความสุขไปด้วย แต่ถ้าหากว่ากรรมเก่านี่เคยล่วงเกิน กันมาก่อนนะครับมันก็อาจจะพาให้เกิดความทุกข์กันชั่วขณะเช่นเดียวกับทุกครอบครัวนะ ในมุมมองของผมนะ น้อยครอบครัวที่จะมีความสุข 100% เนี่ย มันต้องมีที่เรื่องที่ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างมันเป็นธรรมดาของมนุษย์ การที่ เรามาเป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานเนี่ย นะครับ ก็หมายความว่าเรามีกรรมซึ่งกันและกันซึ่งมีทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมเลว เช่นเพื่อนญาติธรรมนะพอมีลูกปุ๊บนี่ลูกไม่เชื่อฟังลูกดื้อไปบ้างหลงทางไปนิดนึง และยิ่งสังคมปัจจุบันเนี่ยเครื่องหลอกล่อจิตใจของเขาเยอะแยะมากมายเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยทีเดียว ผมเองอาชีพครูนี่บางทีต้องอบรมทวนกระแสกับสังคม นะครับ เพื่อล้างจิตใจของเขาให้สู่เส้นทางธรรมอย่างนี้เป็นต้น ครับ หนทางแก้ที่ดีที่สุดนะตามประสบการณ์ เหมือนครอบครัวของญาติธรรมเนี่ยที่บรรยายไปเมื่อวานที่วันก่อนนะครับอันนั้นก็ชื่นใจ นะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นอกจากจะให้เจ้ากรรมนายเวรละซึ่งเป็นสิ่งดีละคนในครอบครัวอย่าลืมนะครับ ต้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาด้วย จากจิตที่เป็นกุศลของเราเนี่ย นะครับเมื่อเราอุทิศให้เขาแล้วเนี่ยกรรมในส่วนลบซึ่งมีมันจะค่อยๆบรรเทาเบาบางลงเบาบางลงเบาบางลงจนกระทั่งเป็นปกติ และถ้าเราทำต่อปุ๊บ จาก ชีวิตที่เคยติดลบมันกลายเป็นชีวิตบวก อย่างนี้เป็นต้น ครับ บางครอบครัวก็ต้องถึงแตกแยกก็ต้องยอมรับว่ากรรมเหล่านั้นมันเกิดมาแต่ปางก่อนอยู่ๆมันจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ถ้าเราเชื่อกฎกรรมนะครับอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่บ้านนิพพาน ธรรมของเราเนี่ย นะได้ฝึกได้ฝนได้สวดมนต์ได้ท่องมนต์ปฏิบัติเนี่ยให้เจ้าเวรในกรรมเนี่ยประเสริฐมากๆเลยนอกจากจะได้เจ้าเวรในกรรมที่ต่างภพต่างชาติต่างภูมิแล้วเนี่ย รวมถึงครอบครัวก็ได้ด้วยแต่ถ้าเรามีเจตนาที่เราจะให้กับครอบครัวจริงๆปุ๊บเนี่ยนะครับ จาก ครอบครัวที่มีสมาชิกคนดื้อก็จะไปกลายเป็นคนที่สงบเป็นคนที่เยือกเย็นและเป็นคนที่รู้จักฟังเหตุผล ครับบุญนี้แก้กรรมได้นะท่านนะ แล้วก็ประสบกับผมเองใช้กับ ครอบครัวใช้กับสังคมใช้กับเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนใช้กันมาเสมอเสมอ เด็กที่บอกดื้อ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 แต่ก็ไม่ดื้อของวินยูนี่มันเป็นเรื่องที่ชื่นใจครับ เพราะนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่า นะการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้กับเจ้าเวรในกรรมเหมือนกับเราหนึ่ง ถ้าหากเขาล่วงเกินเรามาเราให้อภัยแล้วการให้อภัยเนี่ยเป็นการสร้างกุศลโดยไม่ต้องลงทุนนะครับ เช่น เขาแกล้งเราก็บอกเราอาจจะแกล้งเขาเมื่อก่อนนะเพราะนั้นเขาแกล้งเราบ้างก็ดีนะหนึ่งเขาแกล้งเราได้เขาก็ชื่นใจสองสอนให้เราจักอภัยให้ด้วยคิดเป็นในมุมบวกอย่างนี้ มันก็มีความสุขนะมีความสุข นะทุกเรื่องนะครับนะที่เรา ถูกเอารัดเอาเปรียบเสียเปรียบหรือไม่ได้อย่างใจ บุญกุศลเป็นที่พึ่งนะครับเพราะนั้น โดยเฉพาะการให้อภัยเนี่ยถือเป็นการสร้างกุศลที่เราไม่ต้องลงทุนมากเลยแล้วก็มีความสุขถาวร นะครับ ขออนุญาต ฝากบทเพลงอีกนิดหนึ่งนะต่อท้ายนะเอามาใช้กับเด็กนักเรียนและเพลงนี้นะเราแต่งขึ้นในกลุ่มธรรมปฏิบัติธรรมของจังหวัดตากเดี๋ยวนี้นี่เป็นซีดีของบางกลุ่มละเขาเรียกว่าเพลงแห่งการให้อภัยนะครับ การให้อภัยเปรียบดอกไม้ที่ให้แก่กัน เราเริ่มต้นด้วยการแบ่งปัน ความสุขสันต์จะมีทั่วไป ให้ความเมตตาความกรุณาเป็นคุณยิ่งใหญ่ให้ความรักความจริงจากใจนั่นคือการให้ ที่ดี จะให้สิ่งใดโปรดจำไว้จงให้ทันทีไม่ต้องกลัวว่าใครจะมีการให้นี้เป็นเครื่องผูกใจ จะเป็นแต่เพียงผู้รับนั้นไม่ควรพึงใจขจัดความเห็นแก่ตัวสิ้นไปโลกเราจะได้ รื่นลม ซอนลาโดเรเลฟาซอนฟาเรโดเร ลาโดราซอนลาโดเรเลฟาซอนฟาเรโดเร โดฟาซอนลาซอนโดราซอนฟาซอนเรฟาซอนลาซอนฟาโดเรฟาเรโดฟาโดเร ครับทำนองเพลงกุหลาบเพียงพิง ผมใช้ให้เด็กเขาร้องฝึกนิสัยก็ด้วยซึ่งมีหลายๆ บทเพลงด้วยกันก็จะค่อยๆแบ่งปันให้กับญาติธรรมของเราเนาะ เมื่อเด็กนี่เขา ถ้าเขาชอบดนตรีเนี่ย มันก็จะ ฝึกจิต ไปด้วย สร้างเรียกว่ายกจิตของเด็ก ให้รู้จักการให้ออกมาการให้ให้รู้จักการอภัยให้รู้จักการทำความดี ให้รู้จักทำสิ่งประโยชน์ให้กับส่วนรวม ครับขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับบุญกุศลอันพึงมีนั้นก็ขอถวายแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นะครับผู้มีพระคุณต่อโลก แล้ว พี่วันญาติธรรมของเราทุกคนทุกท่านนะครับ ครับสวัสดีครับขอแค่นี้ครับผม